ไม่ชอบเพลงนี้ก็ปลดไปนะครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมร้องครับ แต่ถ้าใครชอบเพลงก็กดไลค์กด subscribe ไม่ก็คอมเมนต์นะครับพูดผิดตรงไหนประการใดก็ขอโทษนะครับ มันยังคงหลอกล่อนหลอกลวงแต่แทงลึกสุดใจก็เพราะไม่มีใครที่ไม่รักตัวเองยังเพียงหวังว่ามันเป็นความฝันเหตุใดยังได้ยินเสียงเธอยังติดตามภาพเธอ วันนี้จดเจอวันที่เราต้องจากลาบาดแผลภายในซ้ำลึกยิ่งกว่าเราต้องรู้แก่ใจวันนั้น ไม่มีทางได้ยินไม่มีทางพบเธอ ดังความฝันที่ค่อยๆเลือนหายไปดังชีวิต ที่เลื่อนตัวเราจากทุกสิ่งจากโลกนี้ ความสุขทำให้งมงาย จากนี้ออกจากกำแพงปีกออนไลน์ย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งลวงตาเพื่อสู่โลกอันแท้จริง มันยังคงหลอกล่อนหลอกลวงเสียแทงลึกสุดใจก็เพราะไม่มีใครที่ไม่รักตัวเองแต่เพียงหวังว่ามันเป็นความฝันเหตุใดยังได้ยินเสียงเธอยังติดตามภาพเธอยังได้พบจดเจอวันที่เราต้องจากลาบาดแผลภายในซ้ำลึกยิ่งกว่ายังได้รู้แก่ใจในโลกแก่ใจยังติดตามได้ยินไม่มีทางพบเธอ บทเพลงผู้ที่ลาจากแม้ไม่เต็มใจที่พาจากโลกนี้ไปบทเพลงของผู้ที่ยังหายใจ อยากแล้วอยากแต่งมันกับเธอ นี้ออกจากกำแพงสิ่งเหล่านี้ย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลง อย่างอ่อนแอ หลังลวงตา การโลกอันแท้จริง มันยังคงตลอดติดตึงเสียแทงลึกสู่ใจก็เพราะไม่มีใครที่ไม่รักตัวเองยังคงหวังว่าเหตุใดมันเป็นความฝันลวงเลยหากได้ยินเสียงเธอยังติดตามภาพเธอวันที่เราต้องพบเจอวันที่เราต้องจากลาบาดแผลภายในซ้ำลึกยิ่งกว่าเธอจะนิ่งจดจำยังรู้แก่ใจยังได้ยินเสียงเธอไม่มีทางได้เจอ ต่อไปก็จะร้องแบบตามนะครับ ดูว่าอันไหนจะดีกว่านะครับไป
กรุณากดปิดไปได้เลยนะครับผม
คุ้นมาก ของหลอกล่อหลอกลวงแต่ยังลึกสู่ใจก็เพราะไม่มีใครที่ไม่รักตัวเองยังเพียงนึกว่ามันเป็นความฝันเหตุใดยังได้ยินเสียงเธอยังติดตามภาพเธอ วันที่เราพบเธอเจอวันที่เราต้องจากลาบาดแผลภายในซ้ำลึกยิ่งกว่า ยิ่งจดจำยังต้องรู้แก่ใจไม่มีทางได้ยินไม่มีทางพบเธอ ดังความฝัน ให้วันคืนนั้นมาแต่ชีวิตที่ค่อยๆเลือนหายไป ห่างจากโลกนี้นั่นตัวเราจากทุกสิ่ง ความสุขตามงอมนั้นไม่งมงมงาย หากเธอนั้นออกจากกำแพงสิ่งหลอกล่าย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้สิ่งหลอกล่า เธอนอกอย่างโลกอันแท้จริง มองหลอกล่อหลอกลวงเสียแทงลึกสู่ใจก็เพราะไม่มีใครที่ไม่รักตัวเองยังเธอทั้งว่ามันเป็นความฝันแอบใจยังได้ยินเสียงเธอยังติดตามภาพเธอยังจะลบจะเจอวันที่เราต้องจากลาบาดแผลภายในซ้ำลึกยิ่งกว่าอยากจะนี้จะจำยังต้องรู้แก่ใจยังมีทางได้ยินไม่มีทางพบเธอ เพลงผู้ที่ลาจากแม้ไม่เต็มใจ ที่ผ่านจากโลกนี้ไปบทเพลงของผู้ที่หายใจแล้วยังอยากแกล่งเหมือนกับเธอ ให้ฉันออกจากกำแพง สิ่งหลอกล่าบาย ก็กด ไอ้ที่มันเป็นรูปโหลน่ะนั่นแหละ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ แต่ถ้าใครชอบมากๆก็กด subscribe นะครับ แต่ตับตะไคร้หรือ subscribe มันตับตะไคร้ถุยอ่ะ ถ้าใครอยากให้ผมร้องเพลงอะไรก็บอกกันมาได้ครับ ผมพยายามร้องให้ที่สุดแล้วนะครับตอนเนี้ย โอเค บาย บายนะฮะ แถม
หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจตัวตนที่อยู่ข้างใน จากเปลือกที่เธอได้เห็น ข้างในจริงๆคือใคร ไม่เหลือเลยสักสิ่งเหลือตัวคนเดียวโลกเดิมก็พังทลาย ไม่มีโอกาสได้เห็น ยิ้มเธอที่ส่งให้กัน ชีวิตที่เหลือแค่ฉันไร้วิญญาณหยุดนิ่งสิ้นลมหายใจ ความจริงใดๆต่อให้รู้และเข้าใจ ไม่ได้ช่วย
ต่อไปแล้วก็ถ้าใครอยากดูบทต่อไปแล้วก็คลิกตั้งล่างเลยนะครับ บาย บายนะฮะ บายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ